เนี่ยก็คือแปลไปก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแม้การกระทำ อย่างอื่นที่มีลักษณะ เป็นการถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ ก็ชื่อว่าอทินอทินนาทานเหมือนกันนะครับ อย่าง เวลาท่านพูดถึงอย่าง การเบียดบังเวลาราชการอะไรเงี้ยถ้าเกิดที่ทำงานเขาตั้งกติกาไว้ ทำงานแปดโมงเช้าเลิก ห้าโมงเย็นอย่างเงี้ย เราไปสักสิบโมง นะครับ ไปทำงานสิบโมง บ่ายสามเราก็กลับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่าเบียดบังเวลาราชการเพราะจริงๆเวลานั้นเนี่ย คือเป็นเวลาที่เราตกลงกับเขาแล้วว่าเราจะทำงานใช่ไหมครับงั้นถ้าเราเบียดบัง อย่างเงี้ยก็เป็นการลักขโมยก็คือเป็นมีทายาทนาเหมือนกันเป็นอทินนาทานเหมือนกัน นะครับหรืออย่าง เวลาอย่างสมัยเนี้ยนะครับเวลาเขาปกติพวกดูทีวีทางมีพวกทรูพวกอะไรใช่ไหมครับเราก็ต้องจ่ายเงินเขามีกล่องสัญญาใช่ไหมครับซึ่งก็เสียค่าสมาชิกรายเดือนอย่างเงี้ยแต่บางครั้งเราไม่อยากทำอย่างนั้นเราก็ไปคลองถมไปซื้อที่เครื่องดักสัญญาอะไรอย่างเงี้ยไปปรับสัญญาณ จ่ายทีเดียว ใช้ได้ตลอดอย่างเงี้ยก็เป็นอทินนาทานเหมือนกันไม่เป็นของที่ว่าเขาควรจะได้แล้วเราไม่เราไปถือเอาเขาฟรีๆอ่ะ นะครับ หรือตัวอย่างชัดเจนเกี่ยวกับว่าที่ว่าเอ๊ะแม้ไม่ไม่ใช่การลักขโมยเนี่ยก็เป็นอทินนาทานนะครับ ท่านก็พูดถึง การใช้อุบาย หลอกเงินเขาอะหลอกเอาทรัพย์สินของเขาโดยที่เขายินยอม ด้วยความไม่รู้ ก็เป็นอทินนาทานได้นะครับท่านก็ยกตัวอย่าง เนี่ยตัวอย่างก็โบราณมาก มี พรานป่านะมีพรานเนี่ยนะครับเขาได้ ไปล่าสัตว์ได้เนื้อมาสองตัว ในเนื้อสัตว์นั่นนะครับก็คือตัวแม่กับตัวลูกนะครับ เขาก็เดินผ่านเขาก็เดินมาเสร็จแล้วปรากฏว่ามี นักเลงคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็เห็นเข้าก็ถามว่า ไอ้แม่แม่เนื้อเนี่ยตัวเท่าไหร่บอกตัวสองเหรียญสองกระหาบนะสองเหรียญ แล้วลูกเนื้อตัวเท่าไหร่หนึ่งเหรียญ ก็ตกลงนักเลงเนี่ยเขาก็ เอาเงินหนึ่งเหรียญเนี่ย ให้กับพรานไปแล้วก็ได้ลูกเนื้อมา แต่แล้วก็เดินแบกไปสักพักหนึ่งก็คิดได้ว่าเออ อยากได้แม่เนื้อแล้วก็เดินกลับมาบอกเนี่ย ตกลงเปลี่ยนใจแล้วอยากได้แม่เนื้อ นะเมื่อกี้เราให้ไปแล้วเหรียญหนึ่งใช่ไหม ทีนี้แล้วเนื้อที่เราลูกเนื้อที่เราถืออยู่เท่าไหร่ราคาเหรียญหนึ่งใช่ไหมงั้นเธอเอาลูกเนื้อไปเมื่อกี้เราให้ไปเหรียญหนึ่งแล้ว ลูกเนื้ออีกเหรียญหนึ่งก็เป็นสองเหรียญเธอเอาเอาแม่เนื้อมาให้ฉัน เออไอ้พรานก็ซื่อเออเขาพูดจามีเหตุผลนะยอมรับได้ก็เลยให้แม่เนื้อเข้าไป โดยที่นักเลงนั้นเสียแค่เหรียญเดียว ถ้าจริงๆควรจะต้องเสียสองเหรียญอย่างเงี้ย จุดประเด็นที่ต้องการพูดก็คือว่า ไอ้พาลเนี่ยเขายอมรับความยอมรับนะว่าที่ ยอมรับไอ้การที่คนนั้นก็พูดถึงอะนะครับ ไม่ได้ว่าอุ๊ยไม่ยอมรับไม่ใช่ยอมรับเพียงแต่ว่าไอ้นักเลงคนนั้นน่ะ ในใจเขามีไถยะเจตนาอยู่ไอ้ของที่ไม่ควรจะได้เขาก็ไปถือเอาโดยอุบายอย่างนั้นน่ะ อย่างนี้ก็เป็นการลักขโมยเหมือนกัน นะครับท่านจึงบอกว่าคำว่าการลักขโมยเนี่ยท่านแปลไปก่อน นะครับแต่เรื่องของเรื่องคือมันต้องมีไถยะเจตนาเจตนาที่จะเอาของเขาที่เขาไม่ได้ยินยอม แต่ในกรณีเนี้ยถ้าเกิดเขารู้ความจริง เขาก็ไม่ยินยอม ที่เขายินยอมเนี่ยเพราะเขาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ทันแท้อุบายของคนอื่นเพราะฉะนั้นก็ที่เป็นเครื่องเทียบได้เลยว่า ถ้าเกิดมีใครมาตุนเรา ใช่ไหมครับแล้วเราก็ซื้อให้เขาตุนอย่างเงี้ยถามว่าเขามีไถยะเจตนาไหมเป็นการลักขโมยไหมก็ตอบว่ามี ถึงแม้เราจะยินยอมพร้อมใจ ก็ยังก็ยังเป็น การลักขโมยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยินยอมพร้อมใจของเราขึ้นอยู่ว่าคนทำนั่นนะเขามีไถยะเจตนาหรือเปล่า เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ต้องคุยให้เคลียร์ก่อน เขาท่านก็บอกว่า ทีนี้เมื่อกี้บอกขึ้นอยู่เจตนามันก็ชัดเจนว่า เอ่อ ไอการลักขโมยเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเพียงแค่เราไปถือเอาของของเขาแล้วเนี่ย จะนับว่าเป็นการลักขโมยก็ไม่ใช่อย่างนั้นเมื่อกี้ท่านพูดชัดเจนว่ามันต้องมีไถยเจตนาใช่ไหมครับ อย่าง เราเคยปกติเราเคย ในบ้านเราอย่างเงี้ยเราบ้านเราอาจจะอยู่ไม่ใช่ครอบครัวเดี่ยวใช่ไหมครับอยู่กันหลายครอบครัวอย่างเงี้ยและปกติเราก็อย่างพี่เราน้องเราซื้อของมาเราก็หยิบกินไม่เคยว่าอะไรเลยใช่ไหมครับแล้วเราก็ถือว่าเออ เหมือนเขาเขาอนุญาตไกลๆอยู่แล้วอะเวลาเราก็ถึงเวลาเราก็ไปหยิบไปกินอย่างเงี้ยโดยที่ไม่บอกเจ้าของก็ไม่เป็นไถยเจตนาเพราะเราไม่มีเวลาหยิบเราไม่ใช่ค่อยแอบหยิบ ใช่ไหมครับเราก็หยิบแบบเปิดเผยไงใช่ไหมครับอย่างนี้ก็ไม่เป็นไถยะไม่เป็นการไม่เป็นอทินนาทาน ถึงบอกว่ามันขึ้นอยู่ไถยเจตนาไง แม้ในบางครั้งเนี่ยเกิด มาคราวอื่นคราวอื่นเนี่ยปรากฏว่าเกิดทะเลาะกันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่พอใจเรา ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปหยิบเขามากินแล้วเขาก็ด่าเขาก็ว่าเราว่าทำไมมีเงินไม่ยอมไปซื้อเองมาหยิบเขากินเงี้ยก็ไม่เป็นการไม่เป็นอทินนาทานนะครับเพราะปกติเราเคยคุ้นเคยกันอย่างนั้นมาก่อนไอ้เขาจะชอบใจไม่ชอบใจมันเรื่องของเขาแต่ใจเราไม่มีคิดที่จะ ลักขโมยไง อ่าเพราะฉะนั้นเราเราดูได้เลยว่า ไอ้การถือที่ท่านพูดถึงการถือวิสาสะถือความคุ้นเคยกันนะครับเราดูได้ว่า ไอ้การกระทำเราบ่งบอกไงถ้าเราค่อยๆแอบเขาไม่อยู่เราถึงแอบไปหยิบอย่างเงี้ยมันส่อเจตนาว่าไอ้ตัวเองนั่นแหละมันมีไถยเจตนาไงครับแต่ถ้าเราเปิดเผยเรา ไม่อยู่ไม่อยู่เราก็หยิบของเราอย่างนั้นอยู่แล้วเงี้ยอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีไถยเจตนาแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ถือเอาของของเขาเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอทินนาทาน มันถึงบอกถึงต้องพูดถึงว่ามีไถยเจตนาไหม มีเจตนาจะลักขโมยไหมนะครับ เป็นอย่างนั้น ทีนี้ไม่อยากพูดลงรายละเอียดเวลาพูดถึงวิสาสะนะครับไม่ใช่ว่า จะวิสาสะกันก็คือมันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับก็ไปเรียนบริเขตที่ห้าแล้วกัน นะครับ เสร็จแล้วแม้จะเป็นอทินนาทานเนี่ยนะครับถ้าจะเป็นกรรมบทมันก็ต้องมีครบองค์กรรมบทอีกนะครับถ้าไม่ครบ ก็อาจจะเป็นความเป็นไปของจิตใจก็ได้เป็นกิเลสนะฮะหรือจะเป็นกรรมก็ได้นะครับเมื่อกี้ผมถึงบอกก่อนแล้วว่าถ้าจะเป็นกรรมแล้วก็ ง่ายๆหลักการของเราก็คือว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวกายวาจา ใจอย่างเงี้ย ก็เป็นกรรมถ้ามีการมีทวารของกรรมถึงจะเป็นกรรมนะครับอย่างอทินนาทานเนี่ยถ้าจะเป็นกรรมบทได้ท่านก็บอกว่าต้องพร้อมด้วยองค์ห้านะนะครับ ก็คือของที่คนอื่นเขาหวงแหน นะครับ แล้วก็ความเป็นผู้รู้อยู่ว่าเป็นของที่คนอื่นเขาหวงแหนอย่างที่สองนะครับ อย่างที่สามมีจิตคิดจะลักขโมยนะครับ มีความคิดที่จะลักขโมย สี่มีความพยายามที่จะลักขโมยนะครับอาจจะทางกายทางวาจาก็ได้แล้วแต่ถ้าเราขโมยเองเราก็ใช้กายเราขโมยใช่ไหมครับ อย่างที่ห้าคือลักไปได้ลักคือขโมยไปได้ด้วยความพยายามนั้น นะครับถ้าครบองค์ห้าแล้วเนี่ย ก็เป็นกรรมบทนะครับ มีคนเคยถามผมผมเล่นผมงงเลย จำได้แม่นเลยครับเล่นถามซะอย่างนี้ไปไม่ถูกเหมือนกันก็ถามว่า มีครั้งหนึ่งเขาเล่าเรื่องจริงๆบอกมีโจรเนี่ยเข้าบ้านเศรษฐีเศรษฐีเป็นคนใจบุญนะครับปรากฏว่า เศรษฐีเนี่ยรู้ว่าโจรโจรขึ้นบ้านกำลังจะหยิบของพยายามจะหยิบของ หยิบไม่ถึง ก็เลยเลื่อนให้จะได้หยิบสะดวกอย่างเงี้ยพอดีไปหลังตู้ก็เลยเลื่อนให้เพื่อหยิบให้สะดวกถามว่าเป็นอทินนาทานไหมถามผม ผมก็งงผม ตอบไม่ถูกเลย นะครับมันก็ต้องมาหลักการแล้วว่า มันต้องเป็นของที่เขาหวงแหนไง ใช่ไหมการที่เขาเลื่อนให้ขนาดนั้นเนี่ยมันแสดงถึงจิตใจเขาไม่ได้หวงอันนั้น ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถึงถึงจะมีเจตนาลักมันก็ไม่เป็นอทินนาทาน โอ้โหแบบ งง นะครับก็เป็นหลักการเฉยว่าเออมันก็ขึ้นอยู่ว่าท่านท่านบอกไงว่าจะเป็นอทินนาทานเนี่ยก็คือของของนั้นเนี่ยเขาต้องหวงแหนด้วยไง เราเทียบกันได้กับเมื่อกี้พูดถึงวิสาสะ คนที่ถือคนที่ การที่ถือวิสาสะไอ้เจ้าของนั่นนะเขาเขาไม่หวงแหนนั่นไงนะเขาเคยออกปากอนุญาตว่าเออกินได้ตามสบายเลยของในบ้านนะครับไม่ต้องถามอย่างเงี้ยก็แปลว่าเขาไม่หวงแหนไงนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการบวชก็คือต้องครบองค์ห้า ทีนี้ ถ้าจะถามว่าเป็นกรรมได้เป็นกรรมจะเป็นยังไงก็คือมีความพยายามแล้ว ใช่ไหมครับแต่ไม่สำเร็จคือไม่ไม่สามารถจะเอาของนั้นมาได้มาได้อย่างเงี้ยก็คือเรา ไม่ใช่เราสิคนคนขโมยดิ <laughs> แต่เราได้ เข้าเข้ามาในบ้านเขาใช่ไหมครับกำลัง พยายามก็คือแงะประตูเข้าไปแล้วใช่ไหมแต่จะไม่ทันที่จะหยิบฉวยอะไรไปเจ้าทุกข์ตื่นมาก่อน แล้วเราก็ตุกเพ่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถึงว่าปิอธินาทานไหม เป็นเพราะมีความพยายามแล้วก็คือความพยายามทางกายแต่ยังไม่ได้ของนั้นมาใช่ไหมก็เป็นกรรม เป็นกรรมเฉยๆแต่ไม่เป็นกรรมบท นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีแต่ความคิดเฉยๆมีเจตนาเฉยมันซุ่มมองอยู่เฉยๆใช่ไหมครับรอเวลาว่าเมื่อไหร่จะทุกข์จะไปสักทีออกจากบ้านสักทีเงี้ย ปรากฏไม่ไม่ออกจากบ้านเลยเปิดไฟตลอดทั้งคืนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็นั่งเฝ้าอยู่นั่นแหละอย่างเงี้ยก็ ไม่เป็นอธินาทานไม่เป็นกรรม จิตใจที่เป็นไปก็คือเป็นโลภะหรือโทสะบ้าง เดี๋ยวท่านจะบอกว่าไอ้อธินาทานเองเนี่ยอาจจะสำเร็จด้วยโลภะก็ได้ อาจจะสำเร็จด้วยโทสะก็ได้นะครับ เป็นอย่างนี้ ถัดมานะครับถ้าไม่มีใครสงสัยเรื่องอธินาทานเนี่ยก็คือกาเมสุมิจฉาจารนะครับ ความประพฤติผิดในกามทั้งหลายกามในที่นี้ท่านก็บอกแล้วคือเมถุนธรรม นะครับเมถุนธรรมก็คือธรรมของคนคู่แปลว่าธรรมของคนคู่นะครับ ไม่ใช่ชายกับชายหญิงกับหญิงหญิงนั่นก็คือชายกับหญิงเนี่ยนะครับธรรมของคนคู่ นะครับทีนี้ไอ้ประพฤติผิดในเมถุนธรรมเนี่ยคือในวัตถุที่ไม่ควรละเมิดนะครับนะครับพูดถึงวัตถุที่ไม่ควรละเมิดก็คือหญิงยี่สิบจำพวก ถ้าเราเป็นผู้ชายโอ้โห แล้วเราจะรู้ได้ยังไงหญิงยี่สิบจำพวกมีมีอะไรบ้าง ลำบากใช่ไหมครับท่านก็ย่อให้ให้ฟัง ในยี่สิบจำพวกนี้เขาย่อได้สองอย่าง นะครับ อย่างแรกหญิงที่มี หญิงที่ มีบุคคลปกครองดูแลนะครับโดยเป็นเจ้าของสัมผัส กับหญิงอีกพวกหนึ่งคือคนที่มีผู้ที่มีบุคผู้มีคนปกครองดูแลโดยที่ไม่ใช่เจ้าของสัมผัส นะครับ อย่างคนที่ปกครองดูแลโดยเป็นเจ้าของสัมผัสคืออะไรคือมีสิทธิ์ ที่จะถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงใช่ไหมครับมีสิทธิ์ที่จะหาความสุขจากสัมผัส จากผู้หญิง อย่างนี้ได้ชื่อว่ามีเป็นผู้มีเจ้าของสัมผัส นะครับ อย่างคู่มั่น เนี่ยผู้หญิงใช่ไหมครับหรือเป็น อย่างคู่มั่นก็เป็นเจ้าของสัมผัสผู้หญิงใช่ไหมครับอย่างสามีก็เป็นผู้เจ้าของสัมผัสผู้หญิง หรืออย่าง อย่างเราไปจองเวลาเขาไว้ ใช่ไหมครับเช่าชั่วโมงเขาไว้อย่างเงี้ยเราก็เป็นเจ้าของสัมผัสเขา ใช่ไหมครับในช่วงเวลานั้น นะครับอย่างนี้คือเจ้าของสัมผัสถ้าเกิดชายใดไปยุ่ง กับภรรยาคนอื่นกับคู่หมั้นคนอื่น อย่างเงี้ยกับคนที่เขาจองเวลาไว้แล้วเงี้ยก็ผิดข้อกาเมสุมิจฉาจารนะครับ หญิงอีกพวกหนึ่งหญิงที่มีคนปกครองดูแลโดยที่ไม่ใช่เจ้าของสัมผัส ก็หญิงที่มีพ่อแม่ดูแลมีพี่ชายน้องชายดูแล มีกฎหมายดูแล ใช่ไหมครับอย่างถ้าบอกว่า หญิง อายุสิบแปดถึงสิบเจ็ดนะฮะกฎหมายไทยอ่ะ อายุต่ำกว่าสิบเจ็ดปีห้ามยุ่งเกี่ยวด้วยผิดกฎหมายอย่างเงี้ยก็แปลว่ามีกฎหมายดูแลแม้นพ่อแม่เขาจะอนุญาต ก็ยังผิดกฎหมายอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีกฎหมายดูแล ที่พูดถึงมาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าเป็นพ่อแม่เป็นกฎหมายเนี่ยก็คือไม่ใช่เจ้าของสัมผัสแต่เป็นคนปกครองดูแลเขาก็แบ่งเป็นสองส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผู้ชายนะครับ ไปยุ่งหญิงสองจำพวกนี้ ผู้ชายเนี่ยก็ผิดข้อกาเมสุมิจฉาจาร แต่ถ้าเกิดว่ามีคนถามว่า แล้วเป็นผู้หญิงคือท่านพูดแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยไม่เคยพูดถึงผู้หญิงนี่ไหม เวลาพูดถึงว่าเออผิดข้อกาเมสุมิจฉาจารนะต้องเป็น ต้องละเมิด ในหญิงยี่สิบยี่สิบจำพวก เกิดมีคำถามขึ้นมาเลยว่า ไม่เห็นพูดถึงผู้หญิงเลยทำไมในเรื่องนี้ไม่พูดถึงผู้หญิงนะครับ ไม่รู้มันจะทะลึ่งไปหรือเปล่า
เขาเกิดจริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชายเขาไม่ได้เป็นผู้หญิง
อะไรครับถ้าเป็นผู้ชายเหรอครับ
เดี๋ยวนี้มัน รู้ยาก
ถามใหม่นะครับถามถามถามใหม่ครับคุณพ่อถามใหม่นะ
โอ้โหตอบไม่ถูกเลยครับ
คือเรานึกว่าเป็นผู้หญิงแต่ความจริงเขาเป็นผู้ชาย
จะตอบอะไร
นึกไม่ออกเลยครับกำลังคิดไม่ออก คือ คือโบราณเนี่ยเขาพูดเวลาท่านพูดเนี่ยถ้าพูดโดยสภาวะไง โดยสภาวะเนี่ยก็คือ โดยธรรมดาธรรมชาติแล้วเนี่ย ผู้ชายเนี่ยจะมีความสุขก็คืออาศัยหญิงอาศัยหญิงไงอ่าใช่ไหมครับมันไม่มีว่าผู้ชายอาศัยความสุขในผู้ชายอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันคงไม่ปรากฏชัดอะนะครับแล้วธรรมะท่านพูดถึงโดยธรรมะโดยทั่วไปอ่ะ โดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ไง ก็คือ ผู้ชายจะมีจะจะมีความสุขก็คือมีความสุขในหญิงไง นะครับเพียงแต่หญิงนั้นน่ะเป็นหญิงที่ต้องห้ามไหมหญิงที่ไม่ควรละเมิดไหมก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ เออ ถ้าพูดถึงโดยสภาวะมากกว่าไอ้เรื่องที่คุณลุงถามเดี๋ยวรอสักครู่ครับผมงง นะครับทีนี้ ถามว่าทำไม พูดถึงในฐานะว่าผู้ชายนะ ถ้าจะทำผิดถ้าผิดข้อนี้ก็คือต้องเป็นไปในหญิงยี่สิบพวกเงี้ยก็มีคำถามว่าเอ๊ะ ทำไมไม่พูดถึงฝ่ายหญิงบ้างว่าฝ่ายหญิงเนี่ย ถ้าผิดในชายกี่จำพวกถึงจะเป็นกาเมสุมิจฉาจารทำไมถึงไม่พูดอย่างนั้นนะครับท่านก็บอกว่าในสำหรับ กิจกรรมนี้ กิจกรรมแล้วกันเบา สำหรับกิจกรรมนี้มันจะสำเร็จได้เนี่ยอาศัยผู้ชายเป็นหลัก ถ้าผู้ชายไม่สมัครใจไม่ยินยอมพร้อมใจ ก็ไม่สำเร็จกิจกรรมนี้ นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้มันขึ้นอยู่กับผู้ชาย ท่านก็เลยพูดถึงผู้ชาย นะครับ เป็นอย่างนั้น ทีนี้ไอ้ผิดเนี่ยมันก็อีกประเด็นหนึ่งแล้ว ทีนี้พูดถึงกิจกรรมก่อนกิจกรรมมันสำเร็จได้ด้วยด้วยอาศัยผู้ชายเป็นหลัก ถ้าผู้ชายไม่ยินยอมพร้อมใจกิจกรรมนี้ก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นท่านจึงยกมาว่าชายเนี่ยต้องไม่ร่วงไม่ละเมิดในหญิงยี่สิบจำพวกนี้นะ นะครับแต่มันมีประเด็นมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ผู้หญิงมีสิทธิ์ ผิดศีลข้อนี้ผิดกรรมบทข้อนี้ไหมคือการมีสุมิจฉาจารนี้ไหม มันมี ก็ต่อเมื่อว่า หญิงนั้นเนี่ยไปยุ่งเกี่ยว หญิงนั้นอยู่ในฐานะที่มีเจ้าของสัมพันธ์แล้ว นะครับก็คือมีสามีแล้ว มีแฟนแล้วมีคู่หมั้นแล้วนะครับมีคนที่เขาเข้าเช่าชั่วโมงแล้ว แล้วก็ยังไปยุ่งกับชายอื่นอีกอย่างเงี้ย คือตัวเองมีเจ้าของแล้วไง แล้วไป ไปยกเอาเจ้าของออกเป็นยกแหมมันจะเป็นวัตถุไปเดี๋ยวหาว่าเหยียด เหยียดเพศอีก คือ พูดถึงก็คือเหมือนกับเรามีเรามีเจ้าของแล้วไงครับแล้วเราไปเอาของเขาของของเราอ่ะของคนอื่นของของสามีเราอ่ะไปให้คนอื่นก็ไปใช้อย่างเงี้ย เออมันไปไปสาธารณะแก่คนอื่นอย่างเงี้ยมันก็ผิดไงเพราะมันไม่ใช่ของของเราไงเรามีเจ้าของไงครับ คือคนที่จะเป็นเจ้าของถามว่าเจ้าของสัมผัสคือใครไม่ใช่ตัวเรานะก็คือคนที่หาความสุขจากร่างกายเราเนี่ยมันคือสามีเรา คือแฟนเราที่เป็นมีเจ้าของโดยชอบธรรมแต่เราดันทะลึ่งไปยกของคนอื่นไปให้คนอื่นอีกคนนึงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย หญิงนั้นก็จะผิดข้อกาเมสุมิจฉาจาร นะครับ ถ้าพูดพูดให้ยาวทำไมก็พูดสั้นๆว่าถ้าเกิดหญิงนั้นมีเจ้าของสัมผัสและไปยุ่งกับชายอื่นหญิงนั้นก็ผิดข้อกาเมสุมิจฉาจารด้วย นะครับ เป็นอย่างนี้
แต่ผมดูดูหน้า
แต่ เมื่อกี้ที่ลุงพูดนั่นแหละผมงงไงงงว่า ถ้าเกิดว่าผู้ชายเขาอยู่กับผู้ชายด้วยกันใช่ไหมครับ เขาเป็นสามีภรรยากันตามพฤตินัยอะครับแล้วเกิดว่าอีกคนนึงเนี่ย ไปยุ่งกับคนอื่น อย่างเงี้ยมันก็น่าคิดไง น่าคิดก็คือคิดไม่ออกว่าจริงๆมันจะผิดข้อกาเมสุมิจฉาจารไหมไง เพราะว่า อย่างในเมืองนอกไงฮะในเมืองนอกเนี่ยเขาสามารถแต่งงานจดทะเบียนกันได้ ใช่ไหมครับ แต่ผมเข้าใจว่านะครับเขาไม่ระบุแน่นอนเนี่ยเราไม่รู้นะว่าใครเป็นอยู่ในฐานะเป็นสามีภรรยาภรรยาไง ใช่ไหมครับใครเป็นเจ้าของสัมผัสใครกันแน่ มันไม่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 มีโดยสภาวะไง คือใครจะไปรู้ได้ไงว่าใครเป็นเจ้าของสัมผัสใคร คือมันจะผิดได้ก็ต่อเมื่อว่าคนนั้นน่ะต้องมีคือมีเจ้าของสัมผัสโดยสภาวะอยู่แล้วไงครับ แต่ถ้าเกิดชายแต่งงานกับชายอ่ะ ใครจะไปรู้ใครเป็นเจ้าของสัมผัสใคร ไม่รู้
หรือหญิงก็หญิงเถอะ
ใช่ไหมครับ หญิงกับหญิงก็เหมือนกันใครเป็นเจ้าของสัมผัสใครไม่มีบอกไม่ได้ระบุไม่ได้ครับแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ชายเนี่ยเป็นเจ้าของสัมผัสหญิงได้ เพราะหาความสุขจากหญิงนั้นได้ไง แต่อย่างชายกับชายหญิงกับหญิงเนี่ยต่างคนต่างก็หาความสุขซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยแล้วจะมาพูดว่าเป็นเจ้าของสัมผัสกันเนี่ยมันพูดไม่ได้ผมว่าอย่างนั้นนะนี่คิดเอาเอง โดยหลักการ ถ้าใครไม่เห็นด้วยก็แย้งกันแต่พูดเรื่องพวกนี้พูดมากไม่ได้
ผม
มัน นะครับเพียงแต่ประเด็นก็คือว่า มันจะผิดก็คือมันต้องมีมันต้องมีฐานะสองอย่างไงคือมีเจ้าของสัมผัสหรือเปล่าไงแต่ในกรณีอย่างที่คุณลุงว่ามันวัดไม่ได้ไง ว่าใครเป็นเจ้าของสัมผัสใครกันแน่ นะครับ เป็นอย่างนี้
กิจกรรมนี้ผมไม่พูดนะ
ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน นะครับ เนี่ยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีองค์ของเขาอยู่ดีนะว่าจะเป็นกรรมบทมันก็ต้องจะเป็นกรรมบทได้มันก็ต้องครบองค์นะนะครับ อย่างแรกก็คือ อะไรก็คือวัตถุที่ไม่ควร ละเมิดไม่ควรถึงก่อน วัตถุที่ไม่ควรละเมิดก็คือหญิงยี่สิบจำพวก นะครับ อย่างที่สองมีจิตคิดจะซ่องเสพ ในวัตถุนั้นนะครับ มีเจตนานั่นเองจะล่วงละเมิดนั่นแหละนะครับสามมีความพยายามที่จะซ่องเสพนั้นนะครับสี่ มีการทำมรรคกับมรรคให้จดถึงกัน มรรคนี่แปลว่าแปลว่าองคชาตนะครับคืออวัยวะนั่นแหละ นะครับพูดแปลความก็คือมีการร่วมประเวณีกัน หรือว่าผมมีเพศสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปอย่างนั้นมีการทำมรรคให้จดถึงมรรคกันแล้วเนี่ยมีการร่วมประเวณีกันแล้วถึงจะเป็นกรรมบทได้ นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ถึงขั้นนั้น ก็ยังเป็นกรรมอยู่นะครับมีแค่ความพยายามก็ยังเป็นกรรมอยู่ เดี๋ยวพูดให้มันลึกซึ้งเลยนะ <laughs> ลึกไปนะครับ นี่คือข้อการมีสุมิจฉาจารนะครับ ก็น่าจะตอบข้อสงสัยได้หมดทุกอย่างแล้ว ถ้าไม่มีใครใครถามอะไรนะครับก็จะ พูดถึงอย่างที่สี่นะครับ อย่างที่สามเนี่ยบางที เราอาจจะว่าเราเป็นคนเรียนธรรมะมาเยอะ ใช่ไหมครับเราอาจจะ รู้ว่าเออไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่ผิดกาเมสุมิจฉาจารแต่มันประมาทกิเลสไม่ได้หรอกใช่ไหมครับ ลำพังแค่ว่าเออไปดูหนังฟังเพลงจับเนื้อต้องตัวกันแล้วจะไม่ทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันก็เปิดโอกาสให้ไปทำอย่างอื่นได้นะครับเพราะเราไว้ใจกิเลสไม่ได้นี่นะครับ เราบอกเออแค่นี้เป็นแค่กรรมเฉยๆไม่เป็นกรรมบทไม่เป็นนรกมันมันไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดคนที่เขาจะอ่ามีจิตตั้งจิตไม่ชอบเนี่ยในทางกุศลนะครับอะไรที่เป็นช่องทางอะไรที่เป็นโอกาสเขาก็จะปิดโอกาสปิดช่องทางนั้นนะครับเขาไม่ประมาทว่าแค่นี้ไม่เป็นกรรมบท ยังทำต่ออย่างเงี้ยไม่มี นะครับไม่มีลักษณะแบบนั้น เพียงแต่ที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้รู้ว่า เออถ้ามันจะเป็นกรรมบทเนี่ยมันต้องครบองค์อย่างนี้เหล่านี้เท่านั้นไม่ได้ไม่ได้สอนเราว่าเออไอ้แค่นี้พอไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ อย่างที่สี่นะครับเรื่อง กายกรรมเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับมาถึงก็คือมโนกรรมก่อนมุสาวาท
วจีกรรม วจีกรรม
เออวจีกรรมพูดผิดวจีกรรมเนี่ย อันแรกคือมุสาวาทนะครับมุสาวาท มาจากสองคำเหมือนกันนะฮะมากับคำว่ามุสาแปลว่าเรื่องไม่จริง วาทะแปลว่าการกล่าวก็คือการกล่าวเรื่องไม่จริง ให้คนโดย โดยความเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้คือ เรื่องเรากล่าวเรื่องไม่จริงโดยความเป็นเรื่องไม่จริงไม่แท้นี่คือมีเจตนาให้คนฟัง เข้าใจเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะพูดถึงเจตนาว่าไอ้ที่เจตนาเราเป็นไปเราพูดเรื่องไม่จริงเนี่ยประสงค์อะไรประสงค์ประสงค์ให้คนอื่นเขาเข้าใจความว่าไอ้เรื่องที่เราพูดนี่มันเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ ถามว่าแค่นี้เนี่ย เป็นมุสาวาทหรือยังก็ตอบว่ายัง นะครับอย่างในที่นี้คือต้องมีเจตนาด้วย เจตนานี่คือต้องการจะหักลานประโยชน์เขา ถ้าเราพูดเรื่องไม่จริงไม่แท้แต่เราไม่มีเจตนาจะหักลานประโยชน์คนอื่นเขา ก็ไม่เป็นมุสาวาทนะครับ ท่านก็ยกตัวอย่าง อย่าอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้ตัวอย่างก็โบราณนั่นแหละครับว่า เวลาท่านพูดถึงอย่างที่เราเรียนว่าพระต้องมี วัดอย่างหนึ่งคืออาคันตุกะวัดวัดที่ควรคือข้อประพฤติที่ควรทำต่อ พระผู้มาเยือน นะครับ ถ้าเกิดเรามีความคิดอย่างนี้ว่าตอนนี้ก็พอดีช่วงนั้นเรากำลังจะสอบท่านกำลังจะสอบอยู่พอดีต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือใช่ไหมครับอยากอยู่คนเดียว คือปกติเราก็อยากอยู่คนเดียวอยู่แล้วไม่อยากจะมีใครที่ไม่รู้จักมานอนด้วยกันกับเรามากินด้วยกันกับเราใช่ไหมครับถ้าก็มีความคิดอย่างนั้นเหมือนกันว่า เราก็กำลังจะสอบอยู่เราจะเตรียมตัวอ่านหนังสืออยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ชอบอยู่คนเดียวกินคนเดียวเงี้ยปรากฏว่า เมื่อมีพระภิกษุรูปอื่นมานะครับแล้วจำต้องมาอาศัยอยู่ที่เนี่ย เราก็ต้องพูดจาปฏิสันถารถึงแม้ใจเราเนี่ย ไม่อยากให้เขาอยู่นะแต่เราก็ต้องพูดจาปฏิสันถาน ว่าเออยินดีต้อนรับนะขาดเหลืออะไรบอกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะพาท่านไปบิณฑบาตทั้งทั้งที่เราไม่อยากทำสิ่งที่พูดทั้งหมดเลย คือไม่ตรงกับใจเลย มันก็แปลว่าเรากล่าวเรื่องไม่จริงใช่ไหมครับไอ้ความจริงในใจเราเป็นอย่างหนึ่งแต่เรากล่าวเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับอย่างนี้ก็ไม่เป็นมุสาวาทเพราะว่าอะไรเพราะว่า ท่านบอกว่าการทำอย่างนี้เป็นเหตุให้ศีลบริบูรณ์ด้วยซ้ำไปเพราะเป็นกิจเป็นวัดที่พระต้องทำ ต่อพระที่มาเยือนต้องทำอย่างนั้นต้องต้องพูดจาปฏิสันถานต้องคอยดูแล ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องขึ้นอยู่ว่าเราทำอย่างนั้นเนี่ยมันกลับเป็นประโยชน์สำหรับเราทำให้ศีลเราบริบูรณ์อย่างนี้ก็ไม่เป็นมุสาวาท เพราะไม่ได้หักล้างประโยชน์คนอื่นเขา หรือเหมือนอย่างตัวอย่างว่า อย่างลูกๆเราเนี่ยครับ ลูกเรา อย่างลูกคนอย่างลูกเด็กๆเล็กลูกๆเราลูกเราที่ยังเล็กๆอยู่นะครับมาขอเงินเราจะไปซื้อท็อฟฟี่ซื้อขนมหวานกินเงี้ยเราก็เห็นว่าเออเพิ่งกินข้าวเสร็จขนมก็กินไปแล้วยังจะซื้ออะไรอีก มาขอเงินเราเราก็บอกไม่มี จริงๆเรามีเงินในกระเป๋าเต็มเลยเราบอกไม่มีอย่างเงี้ยก็ไม่ตรงกับความจริงถามว่าเป็นอ่ามุสาวาทไหมก็ตอบว่าไม่ใช่ เพราะว่าทำไมไม่ใช่เพราะไม่ได้หลักไม่ได้หักลานประโยชน์ลูกเราไอ้ที่เราบอกว่าไม่มีเนี่ยเพื่อรักษาประโยชน์ของลูกเราคือรักษาฟันของลูกเราไง นะฮะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าไอ้การกล่าวคำไม่จริงเนี่ยมันไม่จำเป็นเสมอไปต้องเป็นมุสาวาท นะครับมันขึ้นอยู่ว่า เรามีเจตนาจะหักลานประโยชน์คนอื่นเขาไหมนะครับถ้าไม่มีเจตนาอย่างนั้นก็ไม่ใช่มุสาวาท เหมือนอีกตัวอย่างหนึ่งที่ท่านพูดถึงว่า อย่างเราไปเยี่ยมคนไข้ที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับก็ปวดปังงาบปังงาบแล้ว เราก็ได้คุยกับหมอหมอบอกว่า ไม่น่าจะเกินเจ็ดวันตายแน่ใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปเจอไปเยี่ยมคนไข้เลยเจอคนไข้เราจะบอกคนไข้ถามว่าเออคุยกันอะไรกับหมอหมอว่ายังไงอ๋อหมอบอกว่าอีกอีกเจ็ดวันตายแน่มันก็มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมฮะเราก็ต้องบอกว่าเออเนี่ย ก็หมอบอกว่ามีทางรักษานะก็รักษากันไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ตรงกับความจริงเลย ใช่ไหมครับแต่ก็ไม่ใช่มุสาวาทเพราะว่าไม่ได้หักล้างประโยชน์คนอื่น เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าจะเป็นมุสาวาทได้ก็ต่อเมื่อ ต้องมีการมีเจตนาหักล้างประโยชน์คนอื่นเขาก่อนนะครับทีนี้ก็มาถึงว่า ถ้าจะเป็นกรรมบถล่ะคือถ้าเป็นเป็นมุสาวาทจริงอาจจะไม่เป็นกรรมบถก็ได้แต่ถ้าจะเป็นกรรมบถคือยังไงคือต้องครบองค์อีกนั่นแหละนะครับ ถ้ามาพูดถึงองค์ของ มุสาวาทมีอะไรบ้าง ถ้าบอกก็มีสี่อย่างก็คือเรื่องไม่จริงนะครับ อย่างหนึ่งนะครับอย่างที่สองคือความคิดที่จะให้เขาเข้าใจคลาดเคลื่อน จากความจริงนะครับอย่างที่สองสามมีความพยายามอันเกิดจากความคิดนั้นก็มีการเปล่งวาจามีการเขียนหนังสือ เพราะจริงๆมุสาวาทมันสำเร็จในทางกายทวารก็ได้วจีทวารก็ได้ใช่ไหมครับ ถ้าทางกายทวารก็คือเขียนหนังสือไปโกหกเขานั่นแหละ นะครับ สี่คนอื่นรู้เนื้อความนั้น ถ้าครบองค์สี่เนี่ยก็เป็นมุสาวาทแต่ถ้าเกิดไปโกหกแล้วเขาไม่รู้แหมจะไม่รู้ความนี่อาจจะเจอคนไม่ ไม่ค่อยฉลาดไม่รู้ความเงี้ยนะครับไม่เข้าใจความอย่างที่เราต้องการจะสื่ออย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ใช่มุสาวาทไม่ถึงความเป็นกรรมบถ นะครับจะเป็นกรรมบถได้ก็คือเราต้องรู้ความนั้น เราต้องเชื่อถือว่าเออเรื่องที่พูดมันเออมันเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือมุสาวาท
อาจารย์คะ ถ้ารู้
ถ้ารู้แล้วไม่เชื่อก็ไม่ใช่มุสาวาทนะครับเขาต้องถือเอาความนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ ท่านถึงบอกมีข้อที่สี่ว่าเขาต้องรู้ความนั้น เดี๋ยวจะมีเรื่องเทียบกันตอนที่เราพูดถึง ผรุสวาจานะครับว่าไอ้ประเด็นนี้แหละมีปัญหาว่าไอ้รู้ความมันเป็นยังไงนะครับ คือคนพูดก็ยังงงๆอยู่เดี๋ยวให้ลอยถึงก่อนแล้วจะเล่าให้ฟัง ถัดมาเนี่ยก็คือ ปิสุณวาจานะครับ เป็นวาจาพูดให้เขาแตกกัน ก็พูดง่ายๆแปลว่าเป็นวาจากล่าวยุยงนั่นเองนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยปิสุณะแปลว่าบทขยี้นะครับ ท่านก็ขยายความว่าบทขยี้อะไรก็บทขยี้ความรักความสามัคสามัคคีของคนสองสองสองฝ่าย นะครับ